สบายดีสบายดีและก็สวัสดีทุกทุกท่านที่กำลังเฮามาเบิ่งหรือว่าเฮามาคือกำลังเจอช่องภูไทอาดสะพอนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะ ออกมาหน้าบ้านนี่พี่น้องเอ้ยมีได้ไปเลี้ยงงู งูก็อีพ่อไปได้หลายมื้อแล้วแหละเราไปก็ยังมีทันได้เปลี่ยนพี่น้องเอ้ยมีพี่น้องท่านหนึ่ง คอมเมนต์แต่หึงเลยแหละพี่น้องเอ้ยเอาปลาขึ้นมาปิ้ง สู่กินลองเบิ่งพี่น้อง หากกำลังมีโอกาสเอามาเฮาก็เลย สิมาเอาปลาขึ้นมาปิ้งลองเบิ่งพี่น้องเลย กินกับตำหุ่งยำเพนๆนี่แหละ แม่ลิวเอาหุ่งเอามาตำกินเพนนี่เบิ่งครับส้มน้ำเดียวพี่น้อง ไปเอาปลา ขึ้นมาปิ้งกิน เพนพี่น้อง ลงมือโยมนี่ มันสิได้ โอ้ย ตัวมีเยอะไปเลย เนาะก็3 บาทนี่ เบ็ดก็พี่น้อง โจมันเอาขี้กระเดินออกแล้วปะจ๊ะ โอ้ย ตัวใหญ่เลยตัวนี้ มีติด รอดแล้วมีจ้ะ ยังอยู่ มีเหียบเลย ตัวบีใหญ่ไปเลยตัวนี้ แต่กะสิเอาแล้วก่อน ยังไม่ได้ตัว ไปเชื่อละ โอ้ ตัวนี้เสีย คืออยู่ โตมันมีเยอะๆ ไปเลยพี่น้อง ตัวเหยื่อนะมันมีขึ้น มันอยู่หลุมพุ้น มันมีกินทำเบ็ด พอพี่น้อง ปลาสามโต ลีโอก็ออกมาหน้าได้หมดนี่ เอาเตาไฟขึ้นมาดังอยู่เทิงเฮินเทิงถีง ว่าอยู่ตารางน้ำจืม แม่เอาหุ่นมา ตำหุ่ง
เชื่อปาน
ปิ้ง
มันจะเย็นคะ
ปิ้งปะ ตำหุ่ง ไม่ยังไง
อีโอ
ช้ามาแต่ง
โอลี
สองแต่ ปิ้งปลา
เอาพอแล้วนะยิงชนะ เปิดประตูเลย
ที่นี่จะตุ๊กบอก
หอนเด้ ซ้ำอาบน้ำเออ
เอาที่โผล่ กิน
ปลาบั่ม
ปลาแดก
ปลาแดกปลาบั่ม
เอามาในเรื่อง
ปลา กินข้าว เพล
เป็นกินมาเบิ้งกินมาเบิ้ง
มา
มันกินประเทศเอาจ้า เฮ้ยมา เรามาแตกอีก
ช้ามาแต่ง
ไว้สีช้ามาแกงกิน
ปลากะ พอดีทุก ไป
แล้วก็เดเป็นข้าวมา เดเป็น
ใช่อันนี้โอ้ คัดแข็งเลย ลงนะ
วงไปที่หนองเลยว่าไอ้หอมมาได้ยังแวบ
มาเอามา
เห็นก็มันจะแก่
แก่
มันจะขมนะ มันแก่หลายไม่ใช่
แก่โพด
ค่ะไม่พา
มันจะห้าว
ห้าว เด็ก
เข้าไปตีก่อนท่านน่ะ นั่นคือกกระถิ่นน่ะ จึงอ้อเลยเนาะ
อ้อเลย หนูจะตัวยังอ้อหมดละ
ข้าวน้ำมาข้าวหล่อ ข้าวถู
ถ้าจะมาเก็บบ่ ซอยจริง
ไม่ใช่ ของกล้าแต่ปีอ่ะ เอากล้าละ
หมดเลยจัง
มันดู
อย่าแล้วบอกเอ้า
ผมมีโคก ไปรถ
เขาบอก
ว่าจะเอาโคกง่ายมาป้าเว้นโคกห้ามโคก หน่อยใหญ่ไว้ใช้อยู่เฮ้ย
กินข้าวเลยฮะกับหมา
กินเมื่อไหร่
ผู้กินข้าวแล้วก็ กินแล้วไปกินตำหุ่งหม้อกิโลด มาแต่กุ มา
ไหนนะ พูดมาไว้
ไปชาเอา
คุดหัน
ไปชาเอาพี่โป๊ก
ไปวะ
น้ำเปล่า
มา
กินทำไมปิงป่าน
คือเหยียดแขนสิ
มาเยี่ยมยามหน้ากันนะ
ยังไม่นอนเลย
พาละมือ ไป เอาพืชนั่นน่ะ
พื้นใช่ไหม
กินตอนเปล่า
ไข่อยู่บ่ ไข่ไข่
ไม่เคย
เนี่ย ตัวไข่ละมือ
กินข้าวแล้วมั้ง
ข้าวละมือ
เอาละมือ นอนยังไม่ได้นอน
บ่นอนอู้กับมันกับบ่นอนบ่
มันรับอยู่รับขนม
ยังไม่ยากเลยบ่นอนเลย
เอาไปเอาของชาพูอีแล้วชา
กินอีแล้ว
อย่างนึงอ่ะ
พ่อนอีแล้ว
เอาเลย
ยังก็เมะพ่อนนะ โอ้เอ้ย
คือของอาย
ตัวนี้นะ ต้องให้แม่นะมันก็ละมือมันนะ
อืม
เอาละเอาตัวนี้ นี่ มันจะกินเนี่ยฮะ
อีก
มันเขาตื่นแล้ว ไม่คือมันตลาดนะกิน นะ
มันกินนมอิ่มนะเดี๋ยวมันกินไง
ว่า
มาตลาดบ่
ไปเมื่อเช้าเนี่ย
ไปซื้อเครื่องเฮาของเฮ้ย
ไปเครื่องที่สาม แพงกับพี่บ้าเลย น้อยๆอันก็เสียนเนาะ
คือนั่นนะ
รู้ได้99 95
นี่ว่าเขาอยู่แล้ว
99
อืม มึงละ
แพงเลยคือ เด็กน้อยก็จำคือผู้ใหญ่
กินข้าวอิ่มเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ลงไป ฮ้อนหันบ่ไหวมันเอาสังสี ผมก็นอนอยู่ห่มไม้พี่ละ เขาแม่ลิโอกับลิโอลงมานอน กอดเลย เย็นคักเลย ลิโอจะรับ แล้ววะ ตัวนี้แหละขาดตอนนะ ผูขึ้นเป้งแอวเนี่ย ตุ่มลงมาโอ้จนจะบาด ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ ขอขอบเจอสำหรับทุกๆท่าน ที่เฮามาเบิ่งคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮาในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปได้เด้อพี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป